สวัสดีครับ ผมTUMROTORSHOPนะครับ วันนี้เรามา รีวิว unbox ครับ gimbal ครับ Handheld Stabilizer ครับ3 axis ครับ 3 แกน ของกล้อง GoPro นะครับมันจะเป็น GoPro Hero 3 3 Plus 4 Black 4 Silver อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับของ Feiyutech ครับ รุ่นก่อนจะเป็น G3 อันนี้เป็น G4 ครับ 3 axis ก็คือจะ แตกต่างขึ้นมาก็คือว่าตัวข้างหลังเนี่ยจะเว้าให้เห็นจอสำหรับพวก GoPro 4 Silver นะฮะที่มีจอด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ครับเนี่ย แต่ว่าเราถ่ายไปด้วยเราก็จะ เห็นภาพข้างหลังไปด้วยนะครับ สำหรับบางท่านที่ไม่รู้จัก Gimbal Stabilizer ก็คือตัว Stabilizer ครับเวลาเราถือกล้อง GoPro ถ้าเราถือด้วยมือเปล่าเนี่ย เราเดินมันก็จะสั่นไหวตามที่เราเดินใช่ไหมฮะวิดีโอก็จะไม่นิ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัว Stabilizer นะครับ3แกนด้วยก็คือมีครบหมดเลย แกน tilt แกน roll แกน yaw แกนกันแห้ง3แกน มีทั้ง3แกนแล้วก็มี3โหมด มีโหมด follow follow heading follow ครับ แล้วก็ tilt follow แล้วก็โหมด heading lock เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ดึงออกมา handheld steadicam นี่จะเป็นคู่มือครับ เป็นคู่มือนะครับ แบตเตอรี่มีให้ 4 ก้อนครับ มีแบตเตอรี่มาให้เลย อันนี้สายตัวลิงก์กับคอมพิวเตอร์นะครับ เผื่อมีการอัปเดตนะครับ อันนี้ชุดชาร์จครับ ชุดชาร์จไฟ นี่ USB ตัวสายทุกอย่าง อุปกรณ์ครับ มีให้ครบ ชุดชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้หมุดยึดนะครับ ไว้ไขกล้อง GoPro กับตัว handheld นะครับ แบตเตอรี่ครับ มีให้ มาครบ 4 ก้อน โอ้ยดึงออกยาก เอาไว้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ พระเอกของเราอยู่ในนี้ นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้คือตัวที่เราใส่กล้อง GoPro เข้าไป นี่รุ่นใหม่ตรงนี้จะเว้า ตรงนี้จะเว้านะครับ นี่เว้าสวยเพื่อให้ดูเห็นจอภาพ display ของกล้อง GoPro ตัว4 Silver นะครับ ถ้ารุ่นทั่วไปปกติก็ใส่ได้นะ3 3 พัดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัว กดโหมด เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดหนึ่งก็คือจะบอกว่าslow slow เอาง่ายๆผมก็คือ slow pan หรือ slow yaw อย่างนี้ กล้องจะค่อยหมุนตาม ถ้าโหมด 2 ก็คือจะ slow pan แล้วก็ slow tilt นะฮะ พอเราทิวขึ้นมาอย่างนี้ กล้องก็ค่อยหมุนค่อยๆหมุนตาม โหมด 3 คือ heading lock คือทุกแกนเลยไม่ไปเลยกล้องไม่ไปไหนเลย อันนี้ก็คือเขียนเสร็จแล้วทีนี้อย่างนี้เป็นฝาเห็นไหมฮะ ฝานี่ ตัวนี้อยู่นี่ที่กดอยู่นี่นะฮะ เสร็จแล้วเราเดี๋ยวใส่แบตเตอรี่เข้าไป ใส่แบตเตอรี่เข้าไปข้างในเดี๋ยวก็ทำงาน เดี๋ยวเราจะมาลอง test คร่าวๆให้ดูอีกทีนะครับ อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมใส่แบตให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน โอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งอัปเดตซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ครับ นี่ตัวนี้ Feiyu Tech Gimbal Handheld Stabilizer 3 แกนนะฮะ 3 Axis ของ Feiyu สำหรับกล้อง GoPro Hero 3 3 Plus GoPro Hero 4 นะฮะ รุ่นใหม่จะ วาวข้างหลัง นี่ โอเค ก่อนทำงานนะครับ ใส่กล้องเข้าไป ขันเข้าไปอย่างนี้ ตรงนี้จะมี นี่ฮะน็อตที่ใส่กล้องนะครับ น็อตมีมาให้2ตัวนะ จะมีน็อตยาวให้อีกชุดหนึ่ง น็อตยาวอยู่ในนี้ ยาวกว่านี้หน่อยนึงสำหรับตัวพวก Hero 3 ที่มีจอ ที่เป็นจอเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อใช้มันจะหนาขึ้นก็มีน็อตยาวให้ สำหรับถ้าเกิดเป็นพวก Hero 4 Silver ที่มีจอมาเลยอย่างเงี้ย ก็จะใส่ได้เลยเป็นจอ มันจะเปิดใช้ก็ตั้งอย่างนี้ครับ อันนี้คือฝั่งที่กดปุ่มเป็นโหมดนะ ปุ่มกดอยู่ข้างล่างครับ กดเข้าไป ปึ๊บรอ ปึ๊บ นี่เซ็ตตัวแล้ว นี่ครับเซ็ตตัว อันนี้คือโหมด1นะครับ โหมด1ครับ โหมด follow ครับ follow pan เห็นไหม follow pan หรือ yaw เนี่ย follow pan อ่าฮะ แต่ถ้าเกิดไปว่าเป็นแกนนี้ แกน roll จะล็อก อ่ะ ให้ดู ให้ดูงี้ ให้ดูงี้ อ่ะ อันนี้คือโหมด1โหมด1ไฟกระพริบครั้งเดียวนะ โหมด1ปุ๊บ นี่แกน roll ไม่ไป แกนทิวไม่ไป แต่ถ้าเกิด slow pan slow pan เนี่ย จะไป เป็นโหมด2ครับ โหมด2กด2ที ไฟกระพริบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือ slow pan แล้วก็ slow tilt tilt กล้องค่อยๆก้ม ผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่าพอดีผมถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ กล้องค่อยๆเงย กล้องค่อยๆก้ม ก็คือ2แกนเนี่ยจะไม่ล็อก แกนทิวกับแกน pan เนี่ย แกนยอเนี่ย pan หรือยอก็ได้นะฮะ จะไม่ล็อก จะล็อกแกนเดียวแกน roll อันสุดท้ายครับ กดค้าง heading lock ทุกแกนเลย 3 แกน ไม่ไปแล้ว pan ไม่ไป roll roll ไม่ไป ทิวไม่ไป เนี่ยดู เห็นไหมผมอยากจะหันไม่ให้กล้องเนี่ย ก็ไม่ยอมไปเห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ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  เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่ไปเลยปึ๊บปึ๊บ แล้วเกิดเราทำแรงไป ตัวไฟอยู่เนี่ยมอเตอร์เขา มีแรงกำลังสูงนะฮะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยหลุดไปปุ๊บไม่เป็นไร ก็จะกลับมาใหม่ได้ จะมอเตอร์จะไม่หลุด sync อย่างเงี้ย เนี่ยดูดิครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมเปิดโหมดหนึ่งก่อน pan ก่อน อันนี้คือโหมดหนึ่ง เห็นไฟเพียงครั้งเดียว นี่ เห็นไหมฮะ จะ pan ได้ แต่ทิวไม่ไป นี่ ยอไม่ไป เห็นไหมฮะ นี่ อย่างนี้หันเอาหันเอา โอเค ปึ๊บนี่เห็นไหม เขาก็ฉลาดนะ พอเราทำท่านี้ติดปุ๊บเนี่ยเวลาเรา pan เนี่ย เห็นไหมมอเตอร์ตัวนี้จะมากันแทนแล้ว แต่ถ้าเราตั้งตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้จะทำงานแทน บอร์ดเขาฉลาดดี นะฮะแล้วก็ ส่วนมากเราถ่ายโหมดอย่างนี้กันนะ เพราะถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนที่เราเอา gimbal ของตัวเครื่องบินมาใส่โดยเฉพาะเนี่ยพวก drone เนี่ยมันจะมี heading lock อย่างเดียว ซึ่งเรามาถ่าย handheld ถือเนี่ย จะหันตาม object จะหันตามแบบหันตาม พิธีกรหันไม่ได้ถูกไหมฮะมันไม่ไป เนี่ยมันไม่ไปเลยมันล็อกตรงหน้าอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เลยตัว Feiyu เขาเลยทำเป็นโหมดมาให้3โหมดนี่ นะฮะพอดีตอนนี้ผมมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ Feiyu เหมือนกันเป็น3 10เหมือนกันแต่เป็นรุ่นก่อนรุ่น G3 นะฮะนี่ก็ให้มาดู นะครับ พอดีมีอยู่ก็เลยเปิดลองให้ดูเหมือนกัน อันนี้รอเซตตัวเหมือนกัน จะเซตตัวช้าหน่อย ปึ๊บมาแล้ว ตัวนี้ก็3โหมดเหมือนกัน นี่นะฮะ slow pan นะ slow pan นะฮะนี่หันให้กล้องหน่อย slow pan เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็น slow pan กับ slow tilt pan ก็ได้ tilt ก็ slow เห็นไหมฮะ อีกอันหนึ่งคือเลย heading lock กดค้าง บืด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  นี่ครับไม่ไปไหนเลย โอเคก็จบ รีวิวสั้นๆเท่านี้นะฮะ บางคนถามว่าเอ๊ะแล้ว G3 กับ G4 ต่างกันตรงไหนเนี่ย G4 ออกไปทีหลังเนี่ยนะครับตัวปุ่มกดข้างล่างก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้แบตเตอรี่แค่2ก้อนตัวนี้ใช้3ก้อนนะครับ แล้วเขาก็ support สำหรับคนที่มีจอด้านหลังอันนี้จะมีโครงมาบังนะฮะมีโครงมาบังอยู่ อันนี้ไม่มีโครงมาบังอยู่นะฮะอันนี้จะไม่มี ถ้ามีจอก็จะเห็นชัดเลย โอเคนะครับสนใจสั่งได้ครับที่ร้านTUMROTORSHOPครับ นี่นะครับ Gimbal Handheld ขอบคุณมากครับที่รับชม